ครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ กับต้องเต็มแม็กนะครับผม วันนี้ผมก็จะขอมารีวิวเปรียบเทียบไซส์ขนาดของปืน แต่ละขนาดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ไซส์ Compact Sub แล้วก็ Sub Compact Micro Compact เพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆที่กำลังมองหาอาวุธปืน เพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่หรือป้องกันตัวและทรัพย์สิน ครับก่อนทำอะไรเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ ก็ต้องทำการตรวจเช็คปืนให้เห็นด้วยตาของเราเองนะครับ ว่าปืนเนี่ยปลอดภัย ตามกฎของความปลอดภัยนะครับ จะเห็นได้ว่า ผมจะบอกอย่างนี้ทุกคลิป เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ย มีและใช้อาวุธปืนอย่างมีสติ เพราะว่าจะมีข่าวเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยมาตลอด ทั้งปืนลั่นขณะทำอะไรเกี่ยวกับอาวุธปืน ไม่ว่าจะล้างปืนหยิบจับปืน ก็จะมีอุบัติเหตุ เช่นนี้อยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็ก่อนอื่นทำอะไรเกี่ยวกับอาวุธปืนก็ต้องทำการตรวจเช็คปืนให้เห็นด้วยตาของตัวเองนะครับ นิ้วไม่เข้าโก่งไกนะครับ แมกกาซีนไม่ใส่นะครับ ทำการ back slide ดู ค้างสไลด์ดู จานท้ายกระสุนมีอยู่ในลำกล้องไหม ไม่มี นะครับ ไม่มีลูกกระสุนอยู่ในจานท้ายเท่ากับปืนกระบอกนี้ปลอดภัยนะครับ ต่อมาก็เป็นกระบอกนี้นะครับ back slide ดู สัก3ครั้งนะครับ ไม่มีก็ค้างสไลด์ดู ดูว่ามีจานท้ายกระสุนอยู่ในลำกล้องไหม นะครับ ไม่มีนะครับ เท่ากับอันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ แมกกาซีนก็ไม่ได้ใส่ แมกกาซีนไม่ได้ใส่นะครับทำการ back slide ดู สัก3ครั้งนะครับสักครั้งสไลด์ดู ว่ามีลูกกระสุนจานท้ายกระสุนอยู่ที่ ลำกล้องไหมไม่มีทำไมต้องทำ back slide ดู3ครั้ง แล้วทำไมจะต้องค้างดูเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าถ้าเรา back slide แล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ย เราขอล้างปลอกของปืนแต่ละกระบอกของเพื่อนๆหรือว่าของใครก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดมันสึกหรือมันชำรุดเนี่ย มันอาจจะไม่ล้างปลอกออกมานะครับ มันอาจจะไม่ล้างปลอกออกมา ซึ่งอาจจะทำให้มีการ พลาด มีลูกกระสุนอยู่ในลำกล้องได้ ฉะนั้นมันจะต้อง ค้างสไลด์เพื่อดูจานท้ายกระสุนที่ลำกล้องด้วยว่ามีอยู่ในลำกล้องไหม ถ้าจานท้ายกระสุนไม่มีอยู่ที่ลำกล้อง ก็แสดงว่ากระสุนเนี่ยไม่มีอยู่ในลำกล้องปืนจะปลอดภัย นะครับ ถึงจะทำอะไรเกี่ยวกับอาวุธปืนได้ นะครับ ก็วันนี้ปืนที่ผมจะมาทำการเปรียบเทียบเนี่ย ไซส์ต่างๆเนี่ยก็จะมี ปืนกระบอกนี้ก็จะเป็นปืนสมิธนะครับ ปืน Smith & Wesson M&P 9 2.0 ตัวเวอร์ชั่นที่มี safe ห้ามไกนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมา เทียบสัดส่วนมาทาบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆว่าเผื่อเพื่อนๆกำลังจะมองหาอาวุธปืนเนี่ย ไว้สักกระบอกหนึ่งไว้ป้องกันตัวไว้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย หรือไว้ติดบ้านติดตัวเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจตัวเองได้ถูกนะครับ อันนี้นะครับปืนไม่มีลูกกระสุนไม่มีนะครับ ลูกไม่มีนะครับแม็กไม่ได้ใส่ ลูกไม่มีนะครับแม็กไม่ได้ใส่ นี่นะครับผมจะเอามาทาบ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ จะมาทาบ เรียงกันให้เพื่อนๆได้ดูว่าปืน ขนาดต่างๆเนี่ยมันมีความต่างกันขนาดไหนนะครับ นี่นะครับอันนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ อันนี้ผมทาบให้ดู จะเห็นได้ชัดเลยนะครับตามภาพ ก็คือกระบอก Compact ก็คือกระบอกของ Smith & Wesson M&P 9 2.0 ซึ่งเป็นกระบอกบนเนี่ย คือไซส์ขนาด Compact ความยาวลำกล้อง 4 นิ้วนะครับก็จะมีความยาวที่ยาวกว่าใหญ่กว่า ยังเห็นได้ชัด นะครับ ยาวกว่าใหญ่กว่าและหนากว่ายังเห็นได้ชัด นะครับ ส่วนกระบอกกลาง ก็คือปืน HS9 Product นะครับ ซึ่งเป็นขนาด Sub Compact ขนาด Sub Compact นี่ก็คือ ถ้าเพื่อนๆ มันเทียบเท่ากับปืน Glock 26 นะครับขนาดสัดส่วนของมันเนี่ยเทียบเท่ากับปืน Glock 26 ซึ่งปืน Glock 26 เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเคยหยิบจับหรือบางท่านอาจจะมีอยู่แล้วหรืออาจจะเคยหยิบจับหรืออะไรแล้วเนี่ยท่านจะได้มองจะได้นึกภาพออกว่าขนาดของปืนสัดส่วนของปืนมันคือขนาดเท่าไหร่นะเพราะว่า สัดส่วนมันเท่ากันเลยนะครับผมเทียบเท่ากันที่ร้านปืนแล้วตอนก่อนที่จะซื้อ HS9 Product มาเนี่ยผมก็นำมาเทียบกับ Glock 26ด้วยกันเนี่ยซึ่งมีขนาดสัดส่วนทุกอย่างเท่ากันหมดเลย นะฮะทั้งสัดส่วนทั้งน้ำหนักอาจจะ ความหนาบางเนี่ยต่างกันจนแทบมองไม่ออกครับ มันอยู่ที่ความรู้สึกมากกว่านะฮะแต่ผมว่าเทียบเท่ากันนะครับส่วนต่อมาคือ กระบอกล่างสุดคือ Sub Compact นะครับ Sub Compact ก็คือปืน Glock 42 ขนาด .380 นะครับก็จะมีขนาดที่เล็กและบางกว่าและสั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับตามรูปภาพที่เพื่อนๆได้ดูนี้เลยนะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดเลยว่าปืนแต่ละกระบอกเนี่ย มันจะมีไซส์และชื่อของมันที่ต่างกันไปนะครับขนาด Compact ก็คือไซส์ประมาณไหน Sub Compact ก็คือไซส์ประมาณไหน แล้วก็ Micro Compact ก็คือไซส์ประมาณไหนนะครับทีนี้เราจะมา พูดถึงแต่ละขนาดกันนะครับ ปืนที่ผมพูดถึงก็คือปืนขนาด Compact นะครับ กับCompact ก็คือปืน Smith & Wesson M&P 92.0 เป็นไซส์ Compact นะฮะก็คือขนาดลำกล้อง 4 นิ้ว ตัวนี้เนี่ย ก็เป็นปืนที่เหมาะ กับการที่จะเอาไว้ เฝ้าบ้านนะครับเหมาะกับการที่จะไว้เฝ้าบ้านเหมาะกับการที่จะ เอาไว้ปฏิบัติหน้าที่สำหรับเจ้าที่ ตำรวจทหารนะครับที่ต้อง มีอาวุธปืนไว้ใน พกปืนอาวุธปืนพกไว้เนี่ยไว้เพื่อป้องกันตัวเองในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ก็เป็นอาวุธปืนที่ขนาดที่เหมาะสม นะครับที่จะไว้ในการปฏิบัติราชการ หรือว่าประชาชนทั่วไปก็เหมาะสมที่จะไว้ ติดบ้านไว้เพื่อป้องกันตัวป้องกันทรัพย์สินก็เป็นไซส์ที่มาตรฐาน นะครับขนาดกระสุนก็คือขนาด 9 มม. นะครับอนุภาพอยู่ยังก็ มาตรฐาน สากลนะครับตำรวจทหารใช้นะครับ คือ อันนี้ผมแนะนำว่าขนาดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ โดยรวมเลยนะฮะ โดยรวมเลยคือ ตำรวจทหารประชาชนทั่วไปก็สามารถครอบครองอาวุธปืนไซส์ประมาณนี้ผมเชียร์นะฮะเป็นไซส์ compact <coughs> ก็อาจจะมีหลากหลายยี่ห้อกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Smith Glock หรือจะเป็น CZ หรืออะไรพวกนี้นะครับที่นิยมกันคือ พวกนี้เนี่ย ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านนะครับของเพื่อนๆว่าจะอยากจะได้เป็นปืนยี่ห้อไหนอะไรไหนยังไงนะครับแต่สำหรับปืนไซส์ของCompact เนี่ย สำหรับปืนไซส์ของ Compact เนี่ย ผมมองว่าเป็นปืนที่ ใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็จะจับถนัดมือมันจะไม่ได้ใหญ่ไปเหมือนพวก ปืน ขนาด5นิ้ว1911อะไรพวกนั้นคืออันนั้นก็แล้วแต่ความชอบของท่านนะผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีความฝันถึง1911กันหลายๆคนด้วยแหละที่อยากจะมีครอบครองกัน ก็ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่อยากจะมี1911ไว้ครอบครองสักกระบอกหนึ่งด้วยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในการที่จะ ถ้าท่านจะเลือกปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ย ไว้ติดตัวหรือว่ามีไว้เฝ้าบ้านเนี่ยผมก็เชียร์ไซส์ compact ไว้ ด้วยไว้ให้ท่านเลือกพิจารณาด้วยนะครับ สำหรับเจ้าที่ตำรวจทหารก็เหมาะกับการพก ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับสำหรับ ถ้าจะพกนอกในการใช้งานอะไรอย่างนี้ก็สามารถใช้งานได้จับถนัดมือทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะปืน Smith & Wesson M&P 92.0 เนี่ย ผมมองว่าใช้งานดีมากนะครับ มันใช้ดีจริงๆนะครับถ้าดีก็บอกดี <laughs> ไม่ดีผมก็บอกไม่ดีนะครับ แต่นี่มันใช้ดีจริงๆผมใช้มามันก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรมันก็เลย ก็ต้องขอเชียร์นิดนึงนะครับ เสียก็ตรงในเรื่องหาของแต่งค่อนข้างยากแต่มันก็ยังพอหาได้บ้างนะครับก็ยังพอหาได้บ้างไม่ใช่หาไม่ได้เลย นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นปืนขนาดไซส์ sub compact นะครับปืน sub compact กระบอกนี้ก็จะเป็นHS9 Product นะครับเป็นของ HS9 Product เพื่อนๆก็นึกภาพขนาด ก๊อก26อะครับ เทียบเท่ากันเลยนะครับก๊อก26เป็นปืนประมาณอย่างนี้นะครับนี่คือปืน HS9 Product ก็เป็นปืน sub compact เหมาะกับ ตำรวจทหารในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเหมือนกันหรือประชาชนก็สามารถครอบครอง หรือว่าเหมาะสมที่จะไว้ในใช้ เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์สินหรือติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนก็เหมาะสมนะครับกระบอกนี้ ก็ขอให้ พิจารณากันดูนะครับว่า ปืนแต่ละกระบอกแต่ละไซส์อันไหนเหมาะสมแต่ก่อนต่อตัวเรายังไงอะไรยังไงนะครับแต่ผมมองว่าไซส์ compact กับ sub compact เนี่ยเป็นไซส์เป็นปืนที่เหมาะสม นะครับเป็นปืนที่เหมาะสมต่อการที่จะ มีไว้ครอบครองไว้ในการปฏิบัติหน้าที่ หรือว่าในการดูแลทรัพย์สินป้องกันตัวทรัพย์สินเนี่ยของประชาชนทั่วไปเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ต้องพกอาวุธปืนติดตัวเนี่ย ไซส์ compact กับ sub compact เนี่ยผมมองว่าเหมาะสมนะครับที่จะพกติดตัว ส่วน ถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็อาจจะเหมาะสมที่จะต้อง มีปืน สักกระบอกหนึ่งติดตัวไปข้างนอกไปเฝ้าทรัพย์สินดูแลทรัพย์สินของเราเองเนี่ย ไซส์ sub compact ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่เหมาะสมเช่นกันนะครับก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กถนัดมือนะครับ นี่นะครับต่อไปก็เป็น ปืน ขนาดไซส์ micro compact นะครับไซส์ micro compact ก็คือ Glock 42 ขนาด .380 นะครับ ขนาดก็จะเล็กลง เล็กบางเลยครับเท่าฝ่ามือเนี่ยฮะมือผมบังมิดเลย เห็นไหมครับมือผมบังมิดเลย อันนี้คือปืน พกซ่อนนะครับเขาเรียกว่าปืนพกซ่อนก็ นี่นะครับ Glock 42.380 นะครับ เป็นปืนพกซ่อนเหมาะสำหรับ <coughs> ที่จะเอาปืนนี้ไว้เป็นปืน backup เอาไว้เป็นปืน backup ก็คือเอาไว้สำรอง พกซ่อนได้แนบเนียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผมมองว่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารถ้าจะใช้ ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการเนี่ยเกิดต้องพก อย่างเงี้ยผมมองพกนอกเนี่ยผมมองว่าขนาดเนี้ยพกอาจจะไม่เหมาะสม นะครับเพราะว่าหนึ่งเนื่องจากกระบอกมันเล็ก กระบอกมันเล็กเนี่ย ในการหยิบจับการอะไร ในการหยิบจับการชักจากซอง พกนอกเนี่ยเพื่อมาระงับเหตุเนี่ยมันอาจจะทำด้วย ทำแบบไม่ถนัดมือนะครับเนื่องจากมันเล็ก แต่มันจะไปเหมาะสมกับเป็นปืน backup ปืนสำรอง ปืนที่แบบใส่กับซองพกในเอาไว้ในตัวพกไว้อีกกระบอกหนึ่งหรือไว้ในกระเป๋า ในรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือเหมาะกับผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงที่ เอาปืนใส่กระเป๋าไว้ป้องกันตัว เวลาออกนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหมาะสมกับอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือขนาดปืน เห็นไหมครับก็ว่าขนาดปืนแต่ละขนาดเนี่ยมันก็จะมี ขนาดแต่ละอย่าง ไม่เท่ากันนะครับ sub compact ก็จะเป็นอีกขนาดหนึ่งนะครับการจับปืนการอะไรการ grip ปืน มันก็ ว่าดูถนัดนะครับสำหรับ compact นะฮะ ดูถนัดมือ นะการ grip ปืนการอะไรทุกอย่างก็ดูถนัด นะฮะ อันนี้ sub compact ก็จับถนัดมือนะครับ grip ปืน grip อะไรก็ถนัดมือ นะฮะ ส่วน micro compact เนี่ย ก็จะเล็กนะครับยิ่งถ้าคนมือใหญ่ๆ <laughs> ยิ่งถ้าคนมือใหญ่ๆเนี่ย อาจจะจับไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะครับอาจจะจับไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ แต่ก็จับได้นะครับสำหรับผมมันก็จับได้ผมก็มือก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ก็กลางๆนะฮะก็จับได้ ถนัดจับได้อะไรอยู่เหมือนกันนะครับ สามารถจับได้ถนัดใช้งานได้ถนัด ซึ่งแต่ละขนาดมันก็มีความเหมาะสมของมันนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองใช้ประกอบการพิจารณาของเพื่อนๆดูว่าเอ๊ะเรา จะหาปืนสักกระบอกนึงเนี่ย เราจะเอา ขนาดไหนดีถ้าเราจะต้องมีปืนกระบอกเดียวเนี่ยเราจะเอาปืน เราจะเลือกปืนไซส์ประมาณไหนไว้กับตัวเองนะครับซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยมัน มีความเหมาะสมของมันนะครับ แต่ละขนาดมันมีความเหมาะสมของมัน แต่ ส่วนยี่ห้อเนี่ย มีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ เราจะไม่พูดถึงยี่ห้อกันเพราะว่าแต่ละยี่ห้อมันก็ผมมองว่าแต่ละยี่ห้อมันก็ดีทั้งนั้นแหละครับนะฮะปืนตลาด บ้านเราเนี่ยมันก็ดีทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นสมิธCZ Glock นะครับ อย่าง HS9 Product นี่ก็ดี นะครับมันก็เป็นปืนที่ดี เป็นปืนที่ดี ของ Springfield อะครับ มันก็ดีอยู่ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดไงคือผมว่าปืนทุกกระบอกในบ้านเราอะทุกยี่ห้อดีหมดแหละนะถ้าเป็นปืนตลาดติดหูหน่อยนะครับคือขอให้เป็นปืนติดหูหน่อยแค่นั้นแหละผมว่ามันก็ทำออกมาเพื่อ ใช้ในการป้องกันตัวป้องกันทรัพย์สินอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยว ผมก็ว่าจะวัดขนาดให้ดูนะครับ ว่า ปืนแต่ละขนาดเนี่ยมีความยาว ของไม้บรรทัดความยาวโดยตลอดเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ความยาวโดยตลอดอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าเลือกวัดโดยที่ compact เนี่ย <coughs> เผื่อพูดด้วยตาเปล่าพูดด้วยปากเปล่าเพื่อนอาจจะไม่รู้ว่ามันยาวเท่าไหร่ นะฮะถ้าวัดความยาวโดยตลอดเนี่ย ปืนสมิธนะครับ N วัสันสมิธ N&P นะครับสมิธวัสัน M&P 92.0 เนี่ย ความยาวโดยตลอดจะอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 18 เซนติเมตร นะครับความยาวอยู่ที่ 18 เซนติเมตร ความยาวจะอยู่ที่ 18 เซนติเมตรสำหรับปืน Smith & Wesson M&P 92.0 นะ ความยาวอยู่ที่ความยาวโดยตลอดนะครับคือยาวทั้งยาวสุดจากปากกับปลายกับปลายสุดเนี่ยมาส่วน จุดที่ยาวมาที่สุดเนี่ย18 เซนนะครับ ส่วนต่อมา HS9 Product Sub Compact นะครับ ซึ่งเป็นไซส์ Sub Compact เนี่ย ความยาวของ ปืนโดยตลอดจะอยู่ที่ 15.5 15.5 ครับ 15.5 เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือความยาวโดยตลอด 15.5 ตีเป็น เท่าด้ามถ้ารวมด้ามด้วยผมว่าน่าจะตีเป็น16ตีเป็น16เซนแล้วกันครับถ้ายาวโดยตลอดนะเพราะด้ามมันจะค่อนข้างจะโค้งมาด้านหลังด้วย นะครับด้ามมันจะค่อนข้างโค้งมาข้างหลังด้วย ก็ตีซะว่าเป็น16เซน นะครับ สำหรับ Sub Compact นะครับ Sub Compact จะความยาว16เซน ส่วน Compact วัดอีกทีสิ Compact ความยาวตลอดรวมด้ามที่โค้งด้วยก็จะอยู่ประมาณ19อะครับ เพราะด้ามมันก็จะนับตูดด้ามที่โค้งออกมานะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ19เซน19เซนติเมตร 18.8.9 เนี่ยครับ 18.9 เซนติเมตรสำหรับ Compact นะฮะ จะตีเป็น19ก็ได้ <laughs> นะครับตัวเลขกลมๆ ส่วนไซส์ micro compact ไซส์ micro compact ความยาวโดยตลอดอยู่ที่ micro compact จะอยู่ที่ 15 ครับ 15 เซนติเมตรนะครับ ความยาวโดยตลอดจะอยู่ที่ 15 จุด ปักลำกล้องมันเผลอลำกล้องมันออกไปอีกนิดนึงเนาะ เอา 15.7 15.7 เซนติเมตรนะครับสำหรับ micro compact นะ สำหรับ micro compact จะอยู่ที่ 15.7 เซนติเมตร นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ขนาดต่างๆนะครับของปืน นะฮะตั้งไล่ไปตั้งแต่ Compact Sub Compact Micro Compact นะครับก็เพื่อนๆก็ลองประกอบการ พิจารณาของเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าเราอยากจะได้ปืนสักกระบอกหนึ่งเนี่ยเราจะหาปืนไซส์ ไหน เพื่อเอาไว้ติดตัว ติดบ้าน ไว้ในใช้ใน การป้องกันตัวทรัพย์สินของเราเนี่ยเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ ผมก็รีวิวโดยคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามอะไรก็สามารถพิมพ์คำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็ถ้าผมยังไงผมเห็นแล้วผมก็จะเข้าไปตอบนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ